กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลจะนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ พระราหูเลี้ยงส่งยมทูต สี่ลัคนา งดสวมชุดดำ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีแชนแนลเพื่อเป็นธรรมทานและเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ พระราหูเลี้ยงส่งยมทูต สี่ลัคนา งดสวมชุดดำ และทำสิ่งนี้ เรื่องที่เรานำมาในวันนี้อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โหรรัตนโกสินทร์ ทำนายทายทัก ช่วงเวลาสำคัญ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พระราหูเลี้ยงส่งยมทูต เตือนถึงสี่ลัคนา เพื่อความปลอดภัย ดังนี้ งานเลี้ยงส่งยมทูต 3 วัน สอง คืน เริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พระราหู แปด เป็นเจ้าภาพจัดงานใหญ่ ปิดโลกทั้งใบ ไม่ใช่แค่หน้าปากซอย เลี้ยงส่งพระมฤตยู ศูนย์ ที่กำลังแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวเดินทางไกลไปบ้าน ราศีพฤษภในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นงานสำคัญ งานสัม สัมภเวสี มีแต่วินวิน วิญญาณ ลัคนาราศีเมษ ตุล กุม มิถุน เจ็ดปีที่ผ่านมานี้ ถูกเทพเจ้าแห่งความตาย มาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก ชีวิตเหมือนตกนรกเหวลึกที่หาทางขึ้นไม่ได้ เข็ดขยาดกับความทุกข์หรือยัง ทั้งสี่ลัคนาอยากอยู่รอดปลอดภัยภายในสามวันสองคืนนี้ วิญญาณจะรวมตัวกัน ต้องรู้กาลเทศะ งดใส่เสื้อผ้าสีดำ ให้ใส่ชุดขาว สวดมนต์แผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรและบรรพบุรุษ บทอิติปิโส พาหุง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ดีที่สุดลดละเนื้อสัตว์ ทำบุญโลงศพ และที่สำคัญคิดดี ทำดี พูดดี โค้งอันตรายแบบนี้ สิ่งใดที่เป็นบาปกรรมหยุดทำเถอะ ไม่ได้ยอมแพ้โชคชะตา แค่ไม่อยากดราม่ากับเจ้ากรรมนายเวร ลัคนาราศีพฤษภ พิจิก มีน กรกฎ เวรกรรมกำลังตามทันถึงตัว รักสิ่งใดมากก็จะสูญเสียสิ่งนั้น หนุ่มๆหลายคนรีบบอกรักเมียมากขึ้นมาทันที ใครทำความดีไว้ก็อย่าไปกังวล แต่ประเภทดีหมดทุกอย่างยกเว้นนิสัยก็ไม่ไหว ลัคนาราศีสิงห์ กัน ธนู มังกร ทุกวันนี้ใช้ชีวิตไม่เน้นสมหวังหรอก เน้นสมมุติ เป็นช่วงเวลาที่สับมาก สับสน เมื่อดาวประกายพฤกษ์ยังไม่ส่งผลถึงดวงชะตา ชีวิตก็จะว่างเปล่านิดนึง อ่อนแอบ้างก็ได้ ให้หัวใจได้พักผ่อน ย้อนตำนานพระราหูทำไมต้องกลืนกินพระจันทร์และพระอาทิตย์ ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักกับวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ล้วนถูกอธิบายด้วยตำนานและความเชื่อ เช่นเดียวกับปรากฏการณ์จันทรุปาคาและสุริยุปาคา ที่มาพร้อมกับตำนานราหูหรือพระราหู เทวดานพเคราะห์ที่ถูกผนวกเข้าไว้กับสีดำความมืดมน เพราะเชื่อว่าพระราหูคือผู้กลืนกินพระจันทร์และพระอาทิตย์ จนทำให้เกิดเงามัวที่เรียกว่าอาทิตย์ดับ จันทร์ดับ มาทำความรู้จักราหูกันอีกครั้งว่าใครมาจากไหน และทำไมต้องคอยตามราวีพระจันทร์และพระอาทิตย์ หนึ่ง สถานะตำนานการกำเนิดของราหูมีอยู่มากมายโดยสถานะของราหูถูกจัดให้อยู่ในเทวดานพเคราะห์ หมายถึงเทวดาเก้าองค์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้ครองเรือนชะตาของมนุษย์ โดยความเชื่อนี้มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์ฮินดูที่นับถือพระอาทิตย์ ซึ่งมีบริวารอีกแปดองค์ หนึ่งในนั้นคือพระราหู บริวารประจำทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา สอง กำเนิด การกำเนิดของพระราหูนั้นมีหลากหลาย ตำราบางตำราว่าสร้างจากผีขับโหมด สิบสอง ตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีทอง พรมน้ำอมฤต จนได้เป็นพระราหูที่มีกายสีนิลออกไปทางทองแดง บ้างก็ว่าเป็นโอรสเท้า ท้าวเวปจิตติกับนางสิงหิกา แต่ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งคือพระราหูเป็นโอรสพระพฤหัสบดีกับนางสิงหิกา สาม ลักษณะเด่นราหูที่พบเจอในไทยนั้นมักมีกายเพียงครึ่งท่อน คือศีรษะ คอ ไหล่ อก แขนทั้งสองข้าง และมักสร้างให้อยู่ในลักษณะเดียวกัน คือกำลังอมพระจันทร์ หรือไม่ก็อมพระอาทิตย์ อีกลักษณะเด่นของพระราหูในไทยคือนิยมสร้างหน้าพระราหูให้เป็นยักษ์ ตาโปน อ้าปากกว้าง มีเขี้ยวโง้ ดูดุร้าย สี่ แต่งกายสวมมงกุฎ ห้า ต้องโทษ ตำนานการเกิดพระราหูนั้น เท้าความไปถึงเรื่องนารายณ์สิบปาง ตอนที่เหล่าเทวดาไปหลอกล่อชวนยักษ์อสูรให้มาช่วย กวนเกษียณสมุทรจนได้น้ำอมฤต ทว่าเมื่อได้น้ำอมฤตมาแล้ว กลับกีดกันอสูรไม่ให้ได้ดื่มน้ำอมฤตนั้น พระราหูซึ่งเป็นอสูรตนหนึ่ง รู้ทันจึงแอบมาดื่มน้ำอมฤตด้วย แต่พระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นเข้าจึงฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์เลยขว้างจักรใส่พระราหูจนตัวขาดสองท่อน หก ศัตรู ศัตรูที่พระราหูเจอเป็นไม่ได้ก็คือพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพราะเป็นผู้ฟ้องพระนารายณ์ว่าพระราหูแอบดื่มน้ำอมฤต พระราหูจึงคิดอาฆาตแค้นพระอาทิตย์พระจันทร์เจอเมื่อใดเป็นต้องไล่จับกิน แต่เนื่องจากพระราหูเหลือร่างกายแค่ครึ่งท่อน ระหว่างที่กลืนพระอาทิตย์พระจันทร์เข้าไปทีไร เทวดาสององค์ก็สามารถหนีเล็ดลอดออกมาได้ จึงเป็นที่มาของการเกิดสุริยคราส สุริยุปาคา และจันทคราส จันทรุปาคา เจ็ด อิทธิฤทธิ์ เนื่องจากพระราหูได้ดื่มน้ำอมฤต หลังจากถูกพระนารายณ์ขว้างจักรใส่จนตัวขาดสองท่อน พระราหูก็ยังไม่ตายกลายเป็นอมตะ แปด ความเชื่อ ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องราหูนิยมบูชาด้วยเครื่องสีดำ แปด อย่าง มีทั้งของคาว ของหวาน น้ำสีดำ ได้แก่ ไก่ดำ เหล้าดำ กาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ ขนมเปียกปูน และไข่เยี่ยวม้า ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ยังไงเรื่องราวที่ทางช่องของเราได้นำมาตีแผ่เผยแพร่ในวันนี้ อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ